ครับตัวนี้เป็น vivo V หกสิบ นะครับ Snapdragon เจ็ด Gen สี่ นะครับ ส่วนตัวนี้ iQOO สี่สิบ Snapdragon เจ็ด เอส Gen สาม นะครับ เอาไปดูความเร็วในการสแกนลายนิ้วมือปลดล็อกหน้าจอนะครับ ว่ามีความแตกต่างกัน หรือว่าเหมือนกันในความเร็วนะครับ ก็พอๆกันนะครับ นะครับ ก็แทบจะเท่ากันเลยนะครับ นะครับ ก็ถือว่าโอเคเลยนะครับ ก็จะกับความเร็วในการวางตำแหน่ง ซึ่งถ้าแตกต่างก็ไม่ได้แตกต่างกันจนรู้สึก ว่าช้าเร็วนะครับ พอๆกันเลยนะครับ นะครับพอๆกันเลยนะครับ vivo V หกสิบ นะครับ iQOO สี่สิบ นะครับ ห้าจี ทั้งสองตัวนะครับ เจ็ด Gen สี่ นะครับ เจ็ด เอส Gen สาม นะครับ Android สิบห้า พันตอนสิบห้า นะครับ